โอเคครับ กล้องได้ไหม กล้องได้นะ เสียงเป็นไงบ้างครับแอดมินเช็คให้หน่อยได้ไหมเสียงโอเคไหม เช็ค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 1 2 3ได้ไหมครับ
ไอ้ ครับ
ครับระหว่างนี้ผมก็เดี๋ยวระหว่างรอเริ่มไลฟ์นะครับผมขอเช็ค
วางไว้ก่อนได้ไหม
เรื่อง
เดี๋ยวไลฟ์สดโทรศัพท์ดังนะ
คุณภาพเสียงก่อนนะครับผมในระบบไลฟ์นะครับผมว่าโอเคไหมนะครับ
ฮะ รับให้พี่หน่อยก็ได้ถ้าใครโทรมารับก็ได้
เช็คเช็ค1 2 3เป็นไงบ้างครับผมเสียงโอเคไหมครับแอดมิน เช็คครับ1 2 1 2 3ครับเสียงโอเคนะครับ โอเคนะครับก่อนที่ผมจะมาเริ่มไลฟ์นะครับผมขออนุญาตโปรโมท สินค้าของ S-ONE ก่อนนะครับผมบริษัท S-ONE ของเรานะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ ประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับผม ซึ่งแบรนด์อลูมิเนียมของเรานะครับจะชื่อว่า Q7 และ NIS นะครับผม และอลูมิเนียมโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะมี ชุดยูโรแกนนะครับที่เป็นชุดยูโรนะครับแล้วก็ชุดเอสโคนะครับที่เป็นชุดพัฒนานะครับที่ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับคุณภาพให้สูงกว่าชุดท้องตลาดนะครับผม นะครับก็จะช่วยทั้งเรื่องความแข็งแรง การน้ำการแมลงแรงลมอะไรต่างๆนะครับสามารถขึ้นตึกสูงได้เลยนะครับ โอเคครับส่วนเรื่องกระจกนะครับของเราก็ครบวงจรนะครับก็ มีทั้งกระจก แปรรูปในรูปต่างๆรูปแบบต่างๆนะครับเจียรินเจียปีนะครับผม หรือว่ากระจกลามิเนตกระจก temper ความหนาต่างๆนะครับเราก็มีให้หมดนะครับส่วนเรื่องอะไหล่อุปกรณ์นะครับผมเราก็มีครบวงจรนะครับลองปรึกษาเข้ามาที่ Facebook ของ S-ONE นะครับ S-ONE Group นะครับก็สงสัยตรงไหนก็เข้ามาสอบถามทาง Facebook ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับเรื่องโช้คนะครับเรา S-ONE นะครับ มีโช้คดอม่ากาบ้านะครับเป็น สินค้านะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมที่เป็นแบรนด์เยอรมันนะครับมีทั้งการันตีนะครับ มีทั้งเคลมให้ทันทีนะครับแล้วก็ เรื่องของใบ cer รับประกันในการปิดเปิดถึง 500,000 ครั้ง 200,000 ครั้งนะครับเป็นแล้วแต่รุ่นไปนะครับเป็น โช้คที่มีทั้งฝั่งพื้นนะครับแล้วก็ฝั่งในวงกบนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะแอดมินเวลาที่ผมจะเริ่มไลฟ์แล้วผมก็ขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม ก็สวัสดีครับก็พบกับรายการ S-ONE Monthly นะครับพบกันทุกเดือนนะครับกับการไลฟ์สดนะครับวันนี้ผมพิธีกรแบงค์นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การดัดโค้งอลูมิเนียมนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับพี่ขาวแล้วครับ เดี๋ยวขอเจอพี่ขาวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้พี่ขาวแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ว่าทำอะไรครับผม
ครับผมอรุณมาเจริญนะครับเป็นรองผู้จัดการฝ่ายแปรรูปนะครับผม
ครับผมขอถามคำถามแรกเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
ได้ครับผม
การดัดโค้งเนี่ยครับ เราทำได้กี่รูปแบบแล้วครับ ผมใน
อ๋อมีหลายรูปแบบนะครับก็มีตัว U นะครับ
ครับเดี๋ยวพาเดินดูทีละตัวของจริงเลยไหมครับ
ตัว เอาดูของจริงเลยก็ได้นะครับผม
ได้เลยครับโอเคครับ ครับ
นะครับ เริ่มจากตัว C ก็ได้ครับผม
ตัว C นะครับผม
เป็นตัว C รูปร่างแบบนี้นะครับผมนะก็คือฐานสูง
ครับ
ไม่เท่ากันนะครับ
ครับผม
แล้วสองต่อมาก็เป็นตัวครึ่งวงกลม
ลูกวงกลมนะครับ
นะครับฐานสูงต้องหารสองนะครับแบ่งครึ่งนะครับก็เป็นครึ่งวงกลมนะครับ
ครับ ครับผม
ต่อมาเลย เป็นตัว U ครับผม
ตัว U นะครับผม
ตัว U นะครับ ตัว U
กล้องเห็นนะครับ
ตัว U นะครับผม แล้วก็มี ตัว R 2R นะครับอยู่มุมนู้นเลย
2R นะครับผม
เดี๋ยวผมหยิบไม่นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
2R นี่เลยด้านนี้เลยครับ
โอเคครับ
นี่ 2R
นี่คือในรูปแบบของ 2R นะครับ
ครับผมนี่ 2R
2R นะครับ
แล้วเราก็มีตัว L
ตัว L ตัวนี้
ครับผมตัว
นี่ป่ะครับ
L นี่ครับผมเป็นรูปตัว L เลยนะครับ
ครับ ก็จะลักษณะเป็นที่เหมือนตัว L แต่ตรงมุมจะโค้งนะครับ
ครับตัว L ใช่ครับ
ครับผม
แล้วเราก็มี วงกลม
วงกลมนะครับ
วงกลมอย่างนี้เลยนะครับผม
ครับผม แล้วมีรูปแบบไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับ หรือว่าหมดแล้วนะครับโอเคครับก็ผมอยากทราบครับว่า
หมดแล้ว นะครับผม
หน้าไดที่เราเอามาใช้อะครับ มีหน้าไดแบบไหนบ้างเหรอครับ พาดูหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวก็อธิบายให้ฟังเลยครับว่าเราตอนนี้ที่เราดัด ได้แต่ละ ประเภทนะครับเราก็จะเริ่มจากตัว U ครับตัว U
กล้องเข้ามาเลยครับ
นะครับ
ตัวยูนะครับผม
3 หุน4หุนนะครับเราดัดได้5หุน6แล้วก็นิ้วหนึ่ง
ครับ
เราดัดได้เลยนะครับแล้วก็กล่อง
ครับผม
นะครับกล่องเราก็ดัดได้นะครับแล้วก็ แป๊บ เราก็ดัดได้นะครับ
อ๋อครับ
แป๊บนี้6คูณนี้6นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกล่องร่องนะกล่องร่องก็เป็นหน้าได
ครับผม
ลักษณะนี้นะครับ มา2ก็เป็นกล่องร่องมีปุ๋ยนะครับ ก็เป็นหน้าไดลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีตบร่อง
ตกล่องนะครับ
นะครับหน้าไดลักษณะนี้เนาะ แล้วก็กล่องเรียบนะครับ แล้วเราก็เพิ่ม เมื่อกี้เราคุยเรื่องกล่องร่องมีปีก เราก็ใช้สำหรับตบร่องนะครับเราใช้ประกบกัน นะใส่กระจกได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เราได้ตัวใหม่พัฒนามาอีกหนึ่งตัว
ครับผม
เราก็เป็นตบเรียบ
ครับ
อีกด้านหนึ่งใส่กระจกอีกด้านหนึ่งโชว์เราก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน
ใส่ประกบเข้าไปเลย ครับผม
นะครับเราอันนี้เราก็พัฒนามานะครับ
อืม
ก็ ใช้งานลูกค้าโชว์ได้นะครับแข็งแรง
ครับผม
ครับ
มีตัวไหนเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเรียบร้อย
หมดแล้วครับผม
อ๋อโอเคครับ พี่เขาครับถ้าอย่างในกรณีที่แบบ ลูกค้ามีแบบเนี่ยเขาสามารถส่งมาให้เราได้เลยไหมครับถ้าต้องการสั่งกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยครับก็ส่งมาทางที่เซลล์เรานะครับฝ่ายขายเราได้เลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
หรือก็ถ้ามีแบบ เป็นแบบไม้แบบกระดาษนะแบบฟิวเจอร์บอร์ดแบบอะไรต่างๆก็เข้ามาที่โรงงานบริษัท
อืม
S1 ได้เลยนะครับ
ครับผมอ๋อ
หรือว่าโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับผมอืมครับแล้วผมอยากให้พี่เขาแบบ โชว์วิธีการวัด โค้งของอลูมิเนียมให้หน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละโค้งของเราเนี่ยมีการวัดยังไงบ้างนะครับ อยากให้โชว์หน่อยนะครับเริ่มจากตัวไหนดีครับพี่เขา
ได้ครับผม ได้ เป็นตัว L เลยนะครับ
ตัว L เลยนะครับผมกล้องเข้ามาเลยครับผม
ครับ ตัว L เราก็ต้องหาฉากนะครับเป็นหาฉากก่อนครับว่าแนวฉาก ให้ได้ฉากนะครับเราก็วัด พอได้ฉากแล้วเราก็วัดเข้าไปนะครับอันนี้ มุม R 35นะครับมันก็จะได้35เลยนะครับเพื่อแนวฉากนะครับได้35ก็ต้องได้
อ๋อ ครับ
ทั้งสองมุมนะครับทั้งซ้ายขวานะครับต้องเท่ากันนะครับก็คือ35จะเท่ากัน
อ๋อต้องเท่ากันใช่ไหมครับ อื
นะครับ
ม
แนวขาเราก็จะยาวไปได้อีกนะครับ
อืม
นี่ก็ยาวไปได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ครับผมอืม
แล้วต่อมาก็เป็น
ตัวไหนครับ
2R
2R นะครับเดี๋ยวมาทางนี้เลยครับ
2R ครับ 2R ก็เหมือนกันครับก็คือต้องจับฉากนะครับแนวหาฉากเนี่ยมุมเหมือนเดิมนะครับก็คือให้ได้แนวฉากนะครับเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็หามุมเข้าไปอันนี้ R 40เราก็จะได้ โบราณก็40เหมือนกันนะครับ40เหมือนกันนะครับ
อืม
ลูกค้ากำลังมาโค้งพอดีเลย
ครับผม
นะครับก็คือสองโค้งต้องเข้ากันนะครับ
ครับผม อืม
ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นกรอบบานนะครับลูกค้าอยากได้กว้างเท่าไหร่ลูกค้าก็วัดแนวมาเลยนะครับแล้วก็สามารถกำมาสั่งกับเราได้เลยนะครับได้แนว
อื ม
แล้วก็แนวตั้งได้เลยนะครับก็สั่งมาได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้แนวแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็คือ เอาได้ตามขนาดนะครับก็คือสุดเส้นที่เราจะผลิตได้ก็คือ6
เอาตามที่ลูกค้าต้องการใช่ไหมครับ อืม
เมตร 40 นะครับผม
ครับผม อืมครับแล้วในกรณีถ้าเกิดเป็นบานพวกวงกลมอะไรอย่างนี้จะวัดยังไงบ้างครับ
วงกลมก็เดี๋ยวเราวัดให้เลยครับผม
เดี๋ยว ครับ
วงกลมเราก็วัดด้านนอกเลยนะครับอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ สั่งมาได้
ลองเคลียร์พื้นที่เคลียร์ได้เลยไหมครับอันนี้
เคลียร์ได้เลย
เคลียร์ครับ
โอเค
เดี๋ยวเลย
วงกลมเราก็วัดสี่มุมเลยนะครับสองมุมเป็นรูปกากบาทนะครับ
ครับผม
นี้เลยครับ
นะครับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ
71 นะครับ วงกลมถ้าลูกค้าอยากสั่งวงกลมก็คือวัดมาได้เลยลูกค้าไม่ต้องทำแบบนะครับลูกค้าอยากได้วงนอกเท่าไหร่นะครับ71ลูกค้าต้องวัดสองด้านให้ได้71นะครับเท่ากัน นะครับก็วัดให้ได้71นะครับ
ครับผม
มันก็คือวัดวงกลมนะครับ
ครับผม
มีตัวไหนไหมครับ
ครับผม แล้วมีรูปแบบอื่นอีกไหมครับที่อยากจะสอนการวัดหรือว่ามีประมาณนี้ครับ
ครับเป็นตัว C ก็ได้ครับตัว
ตัว C โอเคครับ
C นะครับ วัดเลยเนาะเป็นตัว C ตัว C ก็วัด ฐานนะครับวัดฐานกับสูง มาได้เลยนะครับถ้าลูกค้ามีแบบมีอะไรมาก็วัด
อื
ฐานกับสูงได้เลยนะครับ
ม ครับผม
แล้วเราก็จะได้โค้งอาตามที่ ลูกค้าต้องการนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นครึ่งวงกลมก็เหมือนกันนะครับก็คือวัดฐานสูง ฐานสูงเหมือนกันนะครับ งั้นเป็นตัว U ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
โอเคครับ
วัดเป็นตัว U ลูกค้าอยากได้ความกว้างเท่าไหร่ลูกค้าก็ใส่มาได้เลยอันนี้ก็ตัว U ก็วัด ฐานสูงเหมือนกันนะครับเป็นครึ่งวงกลมนะครับ รอยหักก็จะหักเป็นครึ่งวงกลมยาวขาก็ยาวลงไปนะครับลูกค้าอยากได้ยาว2 เมตรเมตร50เมตร80เป็นวงกบ
อื
ก็ได้เลยนะครับ
มครับผม
ก็วัดได้ ทำได้เลยนะครับ
อืม ครับ แล้วมีตัวไหนอีกที่อยากจะสอนเทคนิคอีกไหมครับหรือว่ามีครบแล้วครับ
ครบแล้วเนาะมันก็จริงๆแล้วก็ standard นะ
อ๋อ
มันก็ง่าย
อ๋อครับผมเอาก็ถ้าเกิด คนที่ดูไลฟ์อยู่ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ไม่มีปัญหาครับก็สอบถามข้อมูลมาได้ที่เพจ S-ONE Group เลยนะครับผมแล้วก็จะมีคนคอยแอดมินคอยตอบคำถามอยู่เรื่อยๆนะครับผมโอเคครับพี่เขาครับแล้วผมอยากรู้ว่างานดัดโค้งเนี่ยสีอะครับ สีของเราสามารถทำสีอะไรได้บ้างเหรอครับผม
อ๋อมีของเราก็มีสีที่มีที่โรงงานเลยนะครับที่มีเลยนะครับก็มีสี
ครับ ครับ
สีมิวสี NA นะครับแล้วก็สี ขาวสีดำนะครับแล้วก็
อืมครับ
สีลายไม้สักนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีสีขาวใสสีขาวฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็มีสีชาก็มีชา512กับ514นะครับก็มี
อ๋อ ครับผมแล้วในกรณีที่สีที่เราไม่มีสต็อกแต่ลูกค้ามีในใจว่าอยากจะได้สีเนี้ยครับ
อันนี้
สามารถสั่งกับเราได้ด้วยไหมครับ
สั่งกับเราได้ครับพวกซาร่าพวกสีอะไรต่างๆก็สั่งกับเราได้
อ๋อ อ๋อครับ
นะเราก็จะดูจากการผลิต นะครับ
ครับและอาจจะใช้ระยะเวลากว่านิดหน่อยที่แบบไม่สีที่เรามีสต็อกใช่ไหมครับอืม
ว่า ใช่ครับเพราะอย่างนี้เรามีสต็อกลูกค้าถ้าวันผลิตธรรมดาก็เราก็ดิวอยู่3 วันนะครับอาจจะเป็นโค้ง2โค้งเราอาจจะลูกค้ามาไกลเราก็ให้ไปได้เลยนะครับก็คืออาจจะรอ
อืม อ๋อ ได้ครับ
ภายในวันนั้นเราก็เอาไปได้เลยนะครับถ้าเป็นสีอย่างที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นะครับ
ครับผม ครับผม อ๋อครับผม
สีขาวสีดำสีลายไม้สักอะไรถ้าเรามีสต็อกอยู่ที่โกดังเพราะโกดังเราสต็อกของไว้เลยนะครับก็คือลูกค้าสามารถ
อ๋อ ครับผม ครับผม
รอได้เลยไม่ต้องรออบสีไม่ต้องรออะไรก็คือรอเรามีของ
ครับ
ผลิตเลยนะครับรอผลิตได้เลยครับ
ได้ครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการดัดโค้งนะครับผมแต่ผมอยากให้พี่ค้าวเนี่ยพาผมเดินชมบรรยากาศภายในโรงงานได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวให้พี่เขาพาเดินนำไปดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยภายในโรงงานเรามีอะไรบ้างแล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผมไปเราเริ่มไปกันเลยครับ
ครับผมงั้นไปอย่างนี้เลยเชิญเลยครับผม
ครับผมพี่เขานำเลยครับ
เริ่มจากเครื่องเจียร์เลยครับ
ครับ เครื่องตัวแรกนี้คือ
อันนี้ก็คือเครื่องเจียริม45นะครับ
อ๋อ45มีตัวอย่าง
พอดีเขาเจียมาให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวดูตัวอย่างหน่อยครับ
แล้วก็มีรูปแบบตัวอย่างนะครับรูปเสร็จก็คือเป็นเกียร์45นะครับ
อ
นี่ก็เป็นเครื่องนี้นะครับก็คือเราเข้ามุมเหลี่ยมเสาเหลี่ยมอะไรเข้าเป็นประกอบตู้นะครับเราก็สามารถแปะอย่างนี้ได้เลย
ืม ครับ
นะครับ นี่มันจะเข้าอย่างนี้ได้เลย
อ๋
ครับมันก็จะสวยเลยนะครับ
อ ครับผม
อย่างนี้เลยนะครับ จะมีเหลี่ยมอันนี้น้อยนะครับจะเข้าได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับต่อไปเครื่องนั้นคือเครื่องอะไรเหรอครับ
สอง ไป เครื่องเจียร์ปีนะครับ
เกียร์ปีนะครับผม
ครับ อันนี้เราก็นี้ไป ปีนะครับ
อืม
ก็ทำได้ตั้ง10 มิลยัน นิ้ว2นิ้วครึ่งเราก็ทำได้ในความขยับอันนี้ของปี
อ๋อ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ
เจปี
เกียร์ปีโอเคครับผม
ครับผม
อืม ครับแล้วเครื่องนี้ล่ะครับเครื่องที่พี่ๆเขากำลังทำอยู่
อันนี้เจลิมครับ
เจริมนะครับ
ครับผมเจลิมก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ
อ๋อเหมือนกัน
เจลิมนะครับ
อืม
เจลิมนะครับ
ครับ
พี่ๆกำลังทำงานกันอยู่พอดีนะครับ
อืมครับแล้วภายใน <coughs> โรงงานของเราเนี่ยเราสามารถเจียโค้งเจาะรูอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผมเราก็
ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีครับเรามีเครื่องเจาะรูมีเครื่องเจียโค้ง
อ๋อ
เรามีครบเลยเราก็เพิ่ง <coughs> นำเข้ามาใหม่นะครับ
ครับอืม
นี่เครื่องเจาะเดี๋ยวเราถ่ายเครื่องเจาะก็ได้ครับ
ครับ เราไปดูเครื่องเจาะกันนะครับอ๋อครับ
อันนี้เครื่องเจาะรูนะครับ
อืม
ก็เจาะรูได้รูต่างๆนะครับเนี่ยก็รูเนี่ยก็ เจดูได้มีบากมีอะไรนะครับ
อ๋อก็จะมีรู
เจาะรู นะครับเราก็จะมีดอกเจาะแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่
อืม
บากปลั๊กไฟหรืออะไรก็ได้
ครับผม
ครับแล้วก็เครื่องเจียโค้งเครื่องโค้งเราก็จะเป็นนี้ครับ
เกียร์โค้งนะครับ
คือกระจกโค้งกระจกอะไรเราก็สามารถเจียได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น
แล้วเรายังมีพวกงานพ่นทรายพ่นสีกระจกด้วยไหมครับ
อัน มีครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องล้างนะครับ
มีเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่เป็นเครื่องล้างนะครับ
ครับล้างทำความสะอาด
พอล้างออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยไหมครับ
ใช่ครับพอล้างเสร็จมาก็มาแพ็ค
อ๋อก็จะเหมือนใหม่ปิ๊งเลยนะครับ
ครับเรามาเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับรอส่ง
อืมครับผม ผมเห็นแบบในโรงงานมีรูปแบบหรือกระจกที่หลายประเภทมากเลยครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่ากระจกที่เอามาใช้กับงานดัดโค้งครับควรเป็นประเภทไหนหรือว่าความหนาไม่เกินเท่าไหร่ครับ
อ๋อกระจกจริงๆก็ที่จะใช้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าความหนาต้องไม่เกิน10 มิล
อ๋อไม่เกิน10
นะครับ
มิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้ามเกิน10 มิล
อ๋อครับผม
เราก็ใช้ได้เลยนะครับ
ครับแล้วพี่เขาครับแล้ว ระยะเรื่องดัดโค้งเนี่ยครับถ้าลูกค้าจะสั่งกับเรานะครับระยะเวลาในการผลิต งานให้ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็ถ้าดีลของการผลิตเราก็อยู่ที่3 วัน
3วันนะครับ
นะครับ ครับ3 วันผลิตนะครับแต่ถ้าลูกค้าขอด่วนขออะไรลูกค้ามาจากจังหวัดก็ขอด่วนได้นะครับเราก็จะทำให้ในภายในนั้นเลยนะครับลูกค้าอาจจะรอชั่วโมง2
อ๋อ ครับ ได้ครับ อ๋อครับ
ชั่วโมง
ครับ
ก็จะได้กลับไปเลยนะครับ
อืมครับผม
แล้วเราก็จัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ
อ๋อขอบเขตที่เราสามารถส่งได้ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมครับผม แล้ว ขอดูในเรื่องของ packing หน่อยนะครับว่า
ก็มี
เวลาเราแพ็คส่งลูกค้าแล้วจะเป็นประมาณไหนครับ
อันนี้เราก็ไว้ส่งต่างจังหวัดนะครับนี่
อ๋อเราก็จะแพ็คให้อย่างนี้เลย
อันนี้รูปอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เป็นกลมก็แพ็คให้อย่างนี้เลยนะครับหลายชั้นนะครับมีทั้ง
อ๋อ
นะมีสองชั้นนะครับเราก็แพ็คให้ได้เลย
ครับอืมแพ็คปลอดภัยแน่นอนครับอย่างนี้
ใช่ครับปลอดภัยแน่นอน ก็คือรันการรอยขีดข่วนรอยอะไรแต่รอยบุบน่าจะกันไม่ได้ถ้าเขาเหยียบนะครับอันนี้ก็การรอยขีดข่วนเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องโชว์นะครับมันก็
อืม อ๋อ อืมครับผม
สวยอย่างนี้เราก็อยากให้ลูกค้าของดีไป
ครับผม อืม ครับ พี่เขาครับผมอยากให้พี่เขาสรุปให้หน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งสินค้ากับทางเราเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมการยังไงบ้างหรือมีขั้นตอนยังไงบ้างครับผม
ถ้ามีแบบนะครับลูกค้าก็สามารถวัดแบบค่าแบบจากปูนนะครับแล้วก็ส่งแบบมาให้เราได้เลยนะครับทางS1ได้เลย
ครับ ครับ
หรือว่าจะส่งเป็น drawing ที่ว่าลูกค้ายังไม่ได้ขึ้นโครงสร้าง ก็ได้เลยนะครับส่ง
อืม
drawing หรือว่าจะโทรมาปรึกษา
อื
ก็ได้นะครับเราก็จะยินดี
ม ครับผม
ให้บริการเนาะ
ครับผม
แล้วก็เรามีคำตอบให้นะ
ครับผม
ว่าเราจะช่วยลูกค้าได้แบบไหนอะไรยังไงนะ
อืม ครับผมก็รับยินดีให้รับคำปรึกษาใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมถ้าเกิดลูกค้านะครับกรณีที่ต้องการสั่งสินค้าจากโค้งกับทาง S1 นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับเพจชื่อ S-ONE Group นะครับผมหรือว่าติดต่อทาง Line Official ของ S-ONE นะครับหรือว่าติดต่อไปทางเบอร์โทรศัพท์ของเซลล์โดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้แอดมินขึ้น ปักหมุดนะครับในแชทนะครับผมของไลฟ์นี้นะครับผม
ลูกค้าถามมาค่ะว่ากระจกบนตึกสูงควรหนากว่าปกติไหมคะ
ครับกระจกบนตึกสูงควรหนากว่าปกติไหมครับ
มันก็มีเป็นมอกแล้วก็มีการ safety นะอันนั้นก็ต้องอีกดูอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าโรงงานมาตรฐาน
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะว่าต้องมีการแรงลมนะอันนี้
อ๋อ ครับ
วิศวกรต้องมา
อ๋อวิศวกรต้องเป็นคนคำนวณใช่ไหมครับอืม
ครับผมว่า แรงลมขนาดไหนแรงต้านขนาดไหนแล้วสูงเท่าไหร่
ใช่ ครับ
นะควรใช้กระจกลามิเนตหรือใช้ temper
อ๋อครับ
นะครับมันก็จะมีใน step ใน phase ของเขาไปนะครับเพราะว่ามันเป็นที่อันตรายเนาะสูง
ครับ ใช่ครับ
มีคนถามว่ามีประกันไหมคะ
อะไรนะครับ
มีประกันไหมคะ
อ๋อทางงานดัดโค้งเรามีประกันไหมครับผม
มีการรับประกัน
ประกัน
การรับประกันสินค้า
รับประกันนะครับถ้าอยู่กับงานเราเราก็รับประกันนะครับ
ใช่ใช่
ก็คือ รอยบุบรอยบี้สีถลอกอันนี้เรารับประกันอยู่แล้วนะเราจะเอาของดีให้ลูกค้าแน่นอนนะครับของเสียเราจะไม่ส่งเข้าไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม
ก็คือเราจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยนะครับเราถ่ายรูปเก็บไว้นะครับว่าให้เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับผม มีทางว่ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับจริงๆแล้วถ้าเกิดคำตอบยังไม่เคลียร์นะครับผมก็สามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะทักมาทางช่องทางที่ผมบอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น LINE เป็นทาง Facebook นะครับเราก็จะมีฝ่ายเทคนิคโดยเฉพาะทางเลยนะครับก็จะตอบคำถาม ประมาณพวกเทคนิคลึกๆอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาหลังไมค์ได้ครับไม่ต้องห่วงกันนะครับผม ใช่ครับผม เป็นไงบ้างครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อไม่มีแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตก็ประมาณนี้เนาะพี่เขา
ครับผม
ภายในโรงงานแล้วก็ระบบงานของเราที่เราทำให้ลูกค้าระยะเวลา
ครับ
ระยะทางในการส่งต่างๆใช่ไหมครับก็
อ่า
อ๋อได้ครับ ก็ผมจะขอจบไลฟ์ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ เพจ S-ONE GROUP นะครับทาง Facebook นะครับ Line Official นะครับเราก็จะมี เขาเรียกว่าแบบ งานเกี่ยวกับประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับกระจกนะครับต่างๆนะครับโปรโมชั่นดีๆของทาง S-ONE นะครับก็จะมีโปรโมทอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับS-ONE Monthly นะครับเราจะมีไลฟ์อย่างนี้ทุกเดือนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะไลฟ์อะไรนะครับผมแล้วก็ บ้านงานออกบูธนะครับงานบ้านและสวนบ้านและสวนนะครับผมรับรองปีนี้ S-ONE อลังการมากครับถ้าไม่ไปดูผมว่าบอกเลยว่าเสียดายมากนะครับแล้วก็งานขอนแก่นที่ไหนนะครับขอนแก่นชื่องานอะไรนะ
ชื่องาน ดอฟาค่ะ
วินดอร์ฟาศาสตร์นะครับ งานที่ขอนแก่นนะครับ ก็ติดตามวันเวลาได้ที่ในเพจ Facebook หรือแอดมินพอจำได้ไหมครับ
วันที่ บ้านและสวนวันที่ 17 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกาย
บ้านและสวน 17 ถึงวันที่ 5 27 ตุลา
น 27 ตุลา ถึงวันที่ 5 พฤศจิกาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
โอเคครับ
วินดอฟาศาสตร์เอ็กโปนะคะ ก็จะคือวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกา
อ๋อโอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมโพสต์ใน Facebook อยู่แล้ว ก็ไปติดตาม Facebook เอาแล้วกันนะครับผม ส่วนวันนี้
อ๋อ มีลูกค้าถามมาเพิ่มค่ะ บ้านเปิดดัดได้ไหมคะ
บ้านเปิดดัดได้ไหมครับผม
ยังไม่ได้ครับ
อ๋อตอนนี้ยัง
กำลัง
ไม่ได้ครับ
อยู่ในต้นทดลองอยู่
ครับ ตอนนี้เรากำลังมีการพัฒนาช่วงทดลองนะครับ แล้วก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทดลองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดัดโค้งก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเร็วๆนี้นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ